เดี๋ยวชวนคุณแม่ก่อนคุณแม่จะไปไหมเนาะไปดูก่อน ครับเดี๋ยวขอเดินนิดนึง
ได้ค่ะ
ลิงใช่ไหมครับ
ใช่
เขาจะยุ่งอะไรกับเราบ้างแค่นั้นเองอ๋อต้น
ใช่ค่ะเขามาหลบฝนด้วยค่ะ
ครับอ๋อครับเขาคงไม่มาแย่งร่มเราอะเนาะ
ไม่แย่งค่ะถ้าเป็นถุงพลาสติกถึงแย่งค่ะ
ครับ อ๋อถ้าถุงพลาสติกแย่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วขอบคุณมากก็เป็นนิทรรศการนะแม่นะสวยมากนี่
นะครับ
ตรงนี้ไงที่ศาลาที่
ใช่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 ศาลาที่ประทับอะเนาะ
นั่น
เขาลืออะไรเขาเลยเขาลือหาปู่คูหาสวรรค์อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวนี้บริเวณแถบนี้
โอ้ย
สวยสวย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ใครเดินก่อนใครเนาะ
แม่ถือร่มสิ จะได้บล็อกมันได้ ถ้ามันอาละวาด นะครับน้องลิงเขาก็อยู่บริเวณนี้ เขาก็มาหลบร่ม ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเราก็เดินผ่านทั่วไป นะฮะ ผลลงก็เป็น เขาเรียกป่าอะไรนะแม่กงกลางใช่ไหม
อืม
ดูสิกงกลางเยอะแยะเลยนะค
ร่มมาร่มเนี่ยเดี๋ยว
รูน้ำ นะครับ
อืม
ให้อยู่หน้าก็ได้เพราะว่าจะโดนชนข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็น ว่ามันมีอะไรเกะกะ ครับพอดีฝนลงอ่ะ นะแต่เพื่อท่านผู้ชมแล้วก็ อยากให้ท่านได้ชมบรรยากาศ สะพานไม้ เดินเข้ามาใน ป่าโกงกางสวยงาม นะฮะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง นะฮะ ไม่ได้มีเฉพาะที่ เมืองจันทร์หรือว่าพระอุทยานปราณบุรี แต่ก็มีที่อุทยานเกาะสามร้อยยอดด้วย นะครับนี่ ฝาดดอกขาว องค์ความรู้นะฮะเป็นการเส้นทางศึกษาธรรมชาติฝาดดอกขาว
เนี่ยดอก
ไอ้ดอก อ๋อนี่ไงดอกเขา นะช่วงนี้เขามีดอกให้ด้วย นะครับไม่ได้มีแค่ โกงกางอย่างเดียว แต่เขาก็มีหลากพันธุ์ นี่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 ก็สวยอ่ะดีจังเลย โอ้รุ่นเขา เห็นไหมครับ เขา แหลมเลย ต้องมีเขานมสาว อยู่ ตรงไหนก็ไม่รู้ เกาะเขานมสาวอันนี้ไม่ใช่เกาะ คงไม่ใช่เนาะบรรยากาศ ต้นสาวงามกำลังถือร่มมา
ต้นกันยุงนะเนี่ย
โอ้เหรอ เขาเนี่ยนะเวลาเขาลงนะ
แม่รู้
เห็นไหม
อ๋
นะ
ฝักตรงกลาง
แล้วท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
นี่ไงแล้วมันก็ขึ้นตรงเนี้ยหล่นมาแล้วก็ขึ้นตรงต้น
ใช่ใช่ใช่ เพราะธรรมชาติเขานะ
ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์นะ
เหมือนจะทำเหมือนตุ้มให้มีน้ำถ่วงน้ำหนักด้วยนะ
อืม
ปักเสียบปุ๊บโอ้โหสุดยอด
หล่นเสียบแล้ว
ธรรมชาติช่างรังสรรค์ ได้ลงตัว นะครับเราไปกันต่อ นะฮะ โอ้ดี อันนี้ก็ทางเขาก็ยังไม่มีอันไหนชำรุด เดินได้แบบสบายสบายอันนี้ลิงมาหักลิงไง ลิงมาหัก อ๋อไม่ได้ เธอก็ซนอ่ะ นะเธอก็จับแมงเนาะ พวกนี้มีแมงมีหนอนอะไรมันเน่ะโดยธรรมชาติเขาถ้อยทีถ้อยอาศัย ถ้ามีหนอนลิงเขาก็จับหนอนกินโอ้นี่มีฝักเยอะเลย เนาะ นี่ก็มีดอก มีทั้งแสมมีทั้งกงกลางกันเนาะนี่นางแสมไหมเนี่ย นี่น่าจะเป็นแสมข้างในนู้นเป็นโกงกลาง นะครับสลับพันธุ์ มีหลากพันธุ์อยู่ นะครับท่านผู้ชมก็เดินออกกำลังกาย นะฮะ เดินมาเที่ยวช่วงนี้ ก็จะได้สัมผัสกับฝน ทีหน่อย โอ้ว้าวว้าว โกงกลาง นะครับแสม สวยงามคุณแม่ก็ค่อยๆเดิน ชมบรรยากาศ นะครับ เราได้เดินสัมผัส กับธรรมชาติ นะฮะ วันนี้ยังไม่เคยเดินมา ครั้งนี้ถือว่า ครั้งแรก นะครับเป็นประสบการณ์ ครั้งแรกเลยตรงดิ่งไปเลย อันนี้ป่าไม้อะไรอีก เนาะฝักอะไรเนาะแม่
พันหลากหลายมาก
คล้ายๆมะขามอะ คล้ายๆมะขามอะ เขามีฝักด้วยนะ
กระถินด้วยไง
ไม่รู้ดิ
กระถินป่า
ไม่รู้จัก สวยมาก ดูท่านผู้ชมจะเห็นไหม
มายาลาบหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ในรอบน่าจะมีหนามอ่ะมีหนามไหมแม่มีอ๋อมีเหรอ
มี มายาลาบ
ว้าวมารยาบยักษ์เหรอ โอ้มารยาบยักษ์ไม่ดีนะโอ้จะพันอ่ะ พันให้ไม้ใหญ่ไม้อื่นตายไปเลยนะ
มายาลาบ
ว้าว มายาลาบด้วยเหรอ ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เขาก็ปล่อยนะ เขาปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาติอ่ะนะ ตัวสันนิษฐานว่าไม่น่าจะใช่ แต่มันคล้ายอ่ะหรือไม่ใช่ ขาดความรู้ไว้หน่อยนะครับ
ต้นอะไรอะพ่อเนี่ย
นู้นเราก็จะเห็นเขา ไหน
เนี่ยตอนนี้
นี่เหรอ น่าจะ แหมไหม ถ้าโครงการเขาจะ ภาคเขาจะออก
อะไรดอกขาวๆป่ะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้นี้เออใช่ใช่เมื่อกี้นี้เขาบอกไปแล้วอะไรขาวนะ จำชื่อไปได้ที่แล้ว
อะไรขาวๆไม่รู้
นะ ความจำสั้นเนาะ ว้าตรงนู้นเขามีหออ่ะ น่าจะจบตรงหอนั่นแหละมั้งแม่ แล้วก็เดินกลับ มีที่ให้วนเหรอ
ก็ทางนู้นวนไปทางด้านนู้นได้
ก็มีอยู่นะ แต่จะเดินได้เปล่าไม่รู้ เหรอ แต่ด้วย ไม่มั่นใจ แต่เขาก็มีหอนะมีหอตรงนี้ อ๋อเขาออกไปได้อีกอ่ะ ผมไปทางนู้นนู้น
ครึ่งทางแล้ว
อ๋อจบแค่ตรงนี้คุณแม่ ตรงนี้เดินขึ้นหอแล้วก็ย้อน
อ้าวเหรอแล้วทางนู้นทำไมมีจอล่ะ
แล้วขอดูก่อนไปได้เหรอเออใช่ เดี๋ยวขอ คุณแม่คอยตรงนี้นะล่มๆบันทึกภาพด้านสูงเนี่ย
พอขึ้นลงมา
ยังไม่จากชั้นสูงสุด นะที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ บริเวณนั้นนะข้างหน้า นะมีเขาด้วยสวยมาก สวยนะครับท่าน ผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนตรงนู้นเป็นแนวเขาที่เราขับรถผ่านมามีสายไฟฟ้าด้วยเห็นไหม เป็นถนน นะครับเราก็ผ่านมามุมนี้ บริเวณนี้ก็เป็นป่าแสมป่าโกงกาง หลากหลายตรงนั้นก็น่าจะเป็นดงไมยราบ นะ แล้วก็ในโกงกางนี่ก็แสม นะเป็นมุมสูง พอมองเห็นเขาสวย อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม นะ สวยทีเดียว นะครับ แม่ดูเบื้องต้นแล้วว่าไปได้
พ่อเนี่ยเห็นไหมรากมันงอกออกมาเนี่ย
มี ครับ ก็เป็นโกงกาง
เห็นไหม โครงการนี่รากมันงอกมานะ
ครับ
รากใหม่อ่ะ
อือฮึ อ่าฮะ ขึ้นได้ไหม หรือให้ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวนะขอขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวนะโอเค โอเคนะไปได้นะครับเราจะเดินข้ามสะพานมาแล้ว เราก็จะเดินลงสะพาน คุณแม่ค่อยๆจับนะ โอเค โอเค นั่นคือบรรยากาศสะพาน ที่เราสองท่านผู้เฒ่าเดิน ข้ามกันมาแล้ว นี่ก็เป็นครับ
นะครับ
นะของ ที่คูคลอง นะผ่านดงแสมดงโกงกลาง นี่ก็สะพานเดินต่อ แม่ไปนู่นแล้วนะครับ
ได้ยินเสียงรถอยู่
พูดอะไรเนาะ ทำอะไรไว้ ว้าวว้าว อ๋อนี่เขาวนอ่ะวนกลับวนกลับ คงวนกลับนะแม่นะ เนี่ยวนกลับออกไปรวมตรงที่เดิม ก็ได้หนึ่งรอบอ่ะก็ดีอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ
ก็มาปลูก
ฮะ อะไรคำคามนะ อะไรคำคามอ่ะที่ก็ไป ต้นคามอ่ะที่ก็ไปแกงอ่ะ ต้นเล็กๆนี่แหละ แม่บอกว่ามันต้นกันยุงอ่ะ น่าจะเป็นคาม ชักคามเออใช่ ที่ไปแกงอ่ะ รู้เป็นอาหารด้วย แต่เขาไม่มีป้ายอ่ะ นะ
อันนี้ที่เขาปลูกแล้วต้นนี้เปล่าเนี่ย
ชะคามชะคามเนี่ย
ไม่ใช่ต้นเนี้ย
อ๋อแสบมันขึ้นมานั่นเหรอปลูกใหม่เหรอ
ปลูก
ประมาณนั้นนะครับ นะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงเหมือนรถทัวร์ เสียงดนตรีเข้าใจว่ากลุ่มรถทัวร์ คงเข้ามาจอด แล้วก็เที่ยว อุทยานสามร้อยยอดกัน นะครับ
เขา
ประมาณนั้นเลย ตรงนั้นสวยมากเลย ในว่าข้างบนมีจุดชมวิว นะฮะแต่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยอย่าขึ้นเลย อันตราย จะลื่นได้ พอเดินได้ จะครบรอบแล้ว
อันนี้เขาก็เลย
นี่ไง
ทิ้งฝัก
เขาทิ้งฝักมานี่แล้ว นี่แต่นี่เขายังเล็กอยู่
นี่ไง
ไหนคุณแม่ อ๋อลงไปอันนี้ไม่ปักเนาะ โอ้เสียดาย อยากให้เขาปักที่เราเดินผ่านมาแล้ว นะแบ็คเก่าภูเขาลูกนั้นที่อยู่ข้างหลังเรา สวยทีเดียว นะครับเราไปกันต่อ นะฮะ ดูนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าไปเที่ยวประจวบมาแล้ว อย่าลืมแวะ ผ่านเข้าอุทยานเขาสามร้อยยอด นะ สะพานไม้ชม เป็นการศึกษาเส้นทางธรรมชาตินี้ อยู่ ในอุทยานที่ทำการอุทยานนะครับ มีทัศการ แล้วเราก็สามารถเดินอ้อมมาข้างหลัง ห้องนี้ทัศการ เป็นบันไดเอ้ยไม่เนาะเป็นทางอะเนาะ ทางที่ไม้มาปลูกไว้อะ ชมเส้นทางธรรมชาติ สวยทีเดียวแต่ว่าอยู่ไม่ไกลถนน ได้ยินเสียงรถนะ ทางขวามือเราเนี่ยนะ มีถนนแต่นี้เป็นป่า โกงกางป่าแสม แล้วก็ พันบางอย่าง อะไรขาวๆเนาะเขาเขียนชื่อไว้แล้วล่ะ ลืม นะครับอันนี้ก็ ใกล้ๆน้องลิงแล้วแหละแสดงว่าเราใกล้
ไม่ใช่ไอ้ลิง ว่าน่า
โอ้โอ้นี่ไงแว่นนะค่างแว่น ว้าว
ว่าไงคะ
ว้าวว้าวเลยท่านผู้ชม
ว่าไงคะ
เราเห็นน้องข้างว้าวว้าวเธอไปนู่นเลยค่างแว่น โอ้เห็นเธอแล้ว น้องค่างแว่น เอาเธออยู่คนละกลุ่มกับไอ้กลุ่มเมื่อกี้นะ โอ้สวยอ่ะ เฮ้ยเธอมีลูกน้อย เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เออใช่มีลูกเลย
ดูสิ นี่ นะ ค่างแว่นน่ะ เห็นไหมฮะ ว้าวว้าว สูงมากๆภาพมันจะแตกกันเนาะ ปิ้นไปปิ้นมาไม่นิ่งเลยกล้อง อย่างที่เข้าใจ นะครับ ค่างแว่นค่างแว่น ค่างแว่นน้องค่างแว่น เธอหางยาวมีลูกด้วยเธอมีอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวได้ไหม5 ตัว 3-4 ตัวเธอกำลังมีลูกน้อยด้วย แต่เธอขี้อายนะ เธอหลบอยู่ไกลโพ้นเลย ดูค่อยๆไปดึงภาพมา ค่างแว่น หาดูยาก นะครับ นะที่ประจวบก็จะมีที่เขา ล้อมหมวกเนาะ แต่ตรงนี้อุทยานเขาสำลียอด นะครับ ก็มีให้ชม นะฮะเทรนนิ่งเลย ฝนลงด้วย โอเคนะครับท่านผู้ชม พอเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าบริเวณนี้มีกลุ่มค่างแว่นอยู่ นะฮะ โอเลย สุดคุ้มเลยมาเห็นค่างแว่นเธอแอบอยู่ข้างด้านนี้เอง เมื่อกี้เราเดินด้านนู้นเราไม่เห็นแต่ตอนที่ขาเดินกลับนี่เราเห็น นะครับ ไปคุณแม่ไปต่อแม่เห็นเลยอะไร
ลิงอะไร
ค่างแว่นหรือเปล่า
นั่นไง
ค่างแว่นนะครับ
ตรงนั้นอ่ะเห็นไหม
อ๋อ เออ
ลูกเขาโตแล้ว
มันใช่ไหม
อืม
โอเคนะอ๋อนี่ไงโอ้แอบอยู่ข้างบนน่ะ แล้วเลยขยับแล้วไปแล้ว โอเคเขาขยับไปแล้วนะครับถ่ายเข้ามาเขาอาย ได้ยินเสียงรถนะครับ เพราะว่าสะพานไม้อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นนี้เลียบขนานไปกับถนน นะฮะ ตัวนี้เป็นคูน้ำ สะพานข้ามคูน้ำตรงนี้คูน้ำไม่ใหญ่ นะครับ ป่านี้อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันเป็นป่าลุ่มป่าลุ่มชื้น นะครับเส้นทางที่เราผ่านมาสักครู่ นี่ก็เป็น คูน้ำ นะครับเรายืนอยู่บนสะพานไม้ที่เราจะต้องเดินทาง นะเส้นศึกษาธรรมชาติ นี่นะครับ เราเดินข้ามเลย ทางนี้ นะครับ เริ่มเห็นงูแล้วอ๋ออยู่หน้าเอง
ทางออก
โอ้อยู่หน้าเอง โอ้นี่ลูกอะไร เห็นไหมครับต้นนี้ เขามีผลด้วย แต่ไม่แน่ใจว่า เป็นอาหาร ให้ลิงหรือเปล่าโอทะ เร เห็นไหมฮะโพทะเล ลูกเธอแห้งๆอ่ะ โพทะเล ไม่ค่อยชัด เท่าไหร่ นะครับแต่ก็มีผลแห้งๆอยู่โพทะเล นะครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงรถนะครับ เราไปต่อ ว้าวว้าว เดี๋ยวเราไปแวะใช้บริการห้องน้ำหน่อย เมื่อกี้เราออกปีกนู้น เราเดินไปเส้นนู้นแล้วมีน้องลิงเธออยู่ตรงนี้ตะล่านี้ อันนี้เรามาโผล่ตรงนี้จุดนี้ก็เป็นจุด นะเส้นหนึ่งออกเส้นหนึ่งเข้าเส้นหนึ่งเข้าเส้นหนึ่งออกประมาณนั้นเลย นี่น้องลิงเธอแอบล่มอยู่ตรงนี้ นะครับเราเธอไปอยู่ข้างบนนั้นด้วย ปีนบนหลังคาเลยระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ สามร้อยยอดในอดีตในยุคน้ำแข็งยุคล่าสุด 3,000 ปีผ่านมา พื้นที่มีสภาพเป็นท้องทะเลลึก 30-40 เมตรสามร้อยยอดในปัจจุบันมีสภาพเป็นพื้นที่ดิน ที่มีความโดดเด่นทางด้านระบบนิเวศที่เป็นรอยต่อระหว่างระบบนิเวศระบบ นิเวศชายฝั่งทะเล รวมทั้งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างป่าบก วงเล็บป่าชายหาดและป่าเขาหินปูนประมาณพันสัตว์ที่นี่ปรากฏได้เห็นอย่างน้อย193ชนิด ก็เป็นนกมากที่สุดเลย136ชนิด ลงมาก็เป็นสัตว์เลื้อยคลาน25ชนิด ลงมาก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม18ชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็อีก14ชนิดนะครับโดยประมาณขอกล่าวสวัสดี นะครับกับท่านผู้ชม นะฮะ ที่อุทยาน เขา300ยอดนะครับ